เป็นอะไรไหมคะคุณสไปดี้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เฮ้ย นั่นไงนักดับเพลิง เดี๋ยวฉันไปคุยก่อนนะ มาฉีดน้ำเลยครับ
โอ้ย ไฟแห้งครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง
เฮ้ยน้ำแค่นี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกให้ผมช่วยอะไรไหม
โอ้ยบ่ไหวแล้วสไปเดอร์แมนซอยข่อยแน่
คุณนักดับเพลิงเดี๋ยวผม จะไประเบิดแท้งน้ำเอง พอจะช่วยอะไรคุณได้ เออเออ
โอ้ไฟดับแล้ว
เออดับจริงๆด้วย
ขอบคุณคุณสไปเดอร์แมนมากเลยนะคะไฟดับได้ก็เพราะคุณเลย
เออไม่เป็นไรหรอกแต่พวกเธอห้ามเล่นไฟแบบนี้อีกนะเข้าใจไหม
ค่ะ
และก็อย่าหลบเรียนเพื่อมาจุดไฟเล่นที่โรงเรียนอีกเข้าใจไหม
ฮะ หรือว่าเขาจะเป็น เออช่างมันเถอะฉันจำไม่ได้หรอกไปไปกันเถอะอืม